มีเด็กงอนพ่อ งอนทำไม อูร้องไห้น้ำตาหยดเลย ทำไมอะลูก พ่อขอโทษ พ่อขอโทษไง โอ้ตามใจสิลูก ไม่ร้องนะ นะหอมแล้วไง หอมแล้วนะ ไม่ร้อง รักหนู โอ้รักรักรักสิลูก รัก รักนะ รักหนูสิลูก มารวย โอ้น้ำตาหยดเลย โอ้น้ำตาหยดแล้ว งอนอะไรอ่ะ เลิกร้องนะ พ่อรักหนูนะ นะ หายงอนนะ เลิกร้องไห้นะครับ รักจังเลย หายโกรธนะ มันมีเด็กงอนพ่อร้องไห้ ทำไมอะลูก มันเศร้านักเหรอ ร้องไห้เลยโกรธเหรอ ดูน้ำตาคลอเบ้าเลย โธ่โกรธพ่อเหรอลูก ง้อแล้วนะ ง้อแล้วนะ ไม่ร้องเนาะ ไม่ร้องนะ โอ้เรื่องมันเศร้า มันมีเด็กงอนพ่อเสียใจร้องไห้ โอ้หายโกรธนะลูกนะนะจ๊ะนะจ๊ะรักหนูที่สุดเลยนะ ไม่ร้องแล้วนะ ไม่ร้องแล้วนะ นะไม่ร้องเนาะ อ่ะหายโกรธแล้วใช่ไหม ไม่ร้องแล้วเนาะ ทำไมขี้แยจัง ทำไมหนูขี้แยจังคะ ทำไมหนูขี้แยคะ หืม หืม เป็นคุณย่าคุณยายแมวแล้วนะ ทำไมยังขี้แยอยู่ล่ะคะ ไม่ร้องนะคะ ไม่ร้อง พ่อรักหนูอยู่แล้ว รักจะตายรู้ปะ พ่อรักหนูนะ พ่อรักหนู มาลู ห้ามร้องอีกนะ ห้ามร้องไห้อีกนะ รู้ไหม รู้ไหมคะ อย่าร้องอีกนะคะ พ่อรักหนูนะคะ ไม่ร้องแล้วนะคะ รู้เรื่องไหมคะ โอเคนะคะ ไม่ร้องแล้วนะคะ ไหนใครสวยหนูสวยใช่ไหมลูก อืม อืมรักมัน รักเขาไหม น่ะเห็นไหม ทำไมทำไม หายโกรธยังหายโกรธยังน่ะ หายโกรธแล้วเนาะ โอเคนะ โอเคนะ